We're just living for today. Keep our light on in the haze. Yeah, forever we will stay. We are the ones still swinging.
อ้าว อ้าว เฮ้ย แล้วจะไปไหนกันนะ อ้าว ผมทำอะไรผิดครับ เอ้า ช่างเหอะ เราก็ไปตามทางของเราต่อดีกว่า ผมว่านะฮะ คือ เรามาลุยดันเจี้ยนกันก่อนดีกว่าไหม นี่คือดันอะไร จะมาลองดูกันนะฮะว่านี่คือดันเจี้ยนอะไร นะ ลองเข้าไปดู ปึ๊บ ถ้าเกิดไม่ใช่เอลฟ์ผมสู้ฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเอลฟ์ไม่ฮะ เฮ้ย ดันหมาป้า ตาย หมาป้าไหนหมาป้าหมาป้าหมาป้า มันขึ้นไปข้างบนแล้วอะ แล้วมันจะไปทางไหนอะ เฮ้ยเย้ยเย้ย เล่นหมารอบกัดเหรอ รอบกัดเหรอ อย่าหวังครับ โอเคนะฮะ เราก็จะไปตามทาง เพื่อจะเจออะไรบางอย่าง อย่างเช่นหมาป่าอีกตัว อ้าว เฮ้ย ว้าว เฮ้ย จุ๊บ นี่ครับ นี่ ตายซะ เราก็ขึ้นไป เราก็เจอกระต่าย เฮ้ย อุ้ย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  นี่ฮะ คือ อะไรวะ เฮ้ย ช่วยด้วย no ช่วยด้วย ช่วยด้วย no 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 ตาย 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 ผมลืมคิดไปฮะว่าถ้าเกิดเป็น ที่ป่าอย่างเงี้ย แล้วมันมีเทพ มีพวก ผู้รักษาป่าไม้อย่างเงี้ยนะ สู้ไม่ไหวฮะ หนีอย่างเดียว อ้าว ทางออกอยู่ไหน อันนี้ฮะ สวัสดีกระต่าย วันนี้ อ้าว วิ่งเข้าไปทำไม โอ้ย เกาหัวเลย เอาเป็นว่าเราก็เดินไปตามทางไปทำ quest ของเราก่อนนะฮะ อย่าไปยุ่งอะไรเลยครับ แถวนี้มันเถื่อนนะฮะ ไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้นะครับ นะ ถ้าเกิดเราไม่เดินตามทางอีกต่อไปนี้เราก็คงจะ ได้ตายจริงๆกันแน่นะฮะ มันอยู่ไม่ได้แน่นอนนะ แต่ที่รู้ๆนะฮะ ดูแมปก่อนนะฮะ เราจะต้องเดินอ้อมเขาเพื่อมาทางนี้เหรอ เราวาร์ปมานี่ไม่ได้เหรอ เอ้า โอ้ย เราโง่อยู่ตั้งนาน แทนที่จะวาร์ปมาอะโธ่ เสียเวลานะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเรา ก็ยังคิดได้อยู่ อันนี้มันที่แรกเลยนี่ว่า เอ๊ะ แต่จะว่าไป ถ้าเกิดวาร์ปตรงนี้ ทำไมไม่วาร์ปตรงนี้เลย นี่ไอแมงมุม ตอนที่เจอกันตอนแรกเลย ไม่เก่ง ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่กันเป็นกลุ่ม ก็มีสิทธิ์นะฮะ
Did you hear? The river
ผมขอ แย่ง ป้า
trader was robbed. Must be torn to pieces.
ไม่รู้นะฮะ ผมทำอะไร
By shore, what do you want?
เฮ้ยแมว แต่เขาว่าเราเป็นขโมย นะ ตรงนี้เราก็มาตีเหล็ก เราสามารถตีเกาะได้นะ แต่ไม่อะ เราสามารถตีบวกอาวุธได้นะฮะ เป็น ขั้นหนึ่ง แต่ก็อาวุธผมยังไม่มีพอนะ ที่จะ ตีขนาดนั้น
May the gods watch over your battles, friend.
โอเค เราก็จะทำการขึ้นเขากันนะฮะ
Hey, no fair! Get her, Stump!
เราก็จะว่ายน้ำผ่านลำธาร ไปบุ้ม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  ดูแมปกัน เราต้องขึ้นเขา โดยเราจะต้องหาทางขึ้นเขาแถวๆนี้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย รู้สึกว่าข้างในจะไม่มีอะไรครับ เข้ามาคือเข้ามาทำไมก็ไม่รู้อะฮะ นะ เราจะต้องขึ้นไปทางนี้หรือเปล่า ขึ้นไปทางนี้ฮะ ผมจำได้แล้ว ก็ต้องมีความพยายามในการปีนเขานิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่าเกมนี้มัน ใช้มือเกาะ ไม่ได้นะ ใช้ขาเดินอย่างเดียวฮะ สด โอเค เราก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะฮะ เราจะเห็นปราสาทที่เดิม แต่ไม่ต้องมาสนใจมันนะฮะ ที่ที่เราต้องไปก็คือจะต้อง ไปทางนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปทางนี้ เราจะอึ๊บ นะ อุ้ย เย็น แล้วก็เราก็ต้องไปขึ้นปราสาทตรงนู้นนะ ที่จริงไปทางนู้นก็ได้นะ แต่ช่างเถอะนะ เรามาทางนี้ เราก็จะเห็นศัตรูนะฮะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร อาจจะเป็น Warrior Archer Magic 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 ค่ะ
Thought I heard something.
Magic ก็ เฮ้ย อ้าว อ้าว แป๊ก เฮ้ย Warrior นี่ เราสาย Knight
You're
Knight Knight อะไรไม่รู้ ใช้กระบอง ขอดูของนั้นนะจ๊ะ โอเค มา อยู่ไหน อู้ ธนูปักที่หัวเข่า อ้าว ลูกธนูหมด no no แล้วลูกธนูหายไปไหนหมดนะ ไม่ได้การละ ต้องบู๊แบบพระเอก ย่า ย่า จะ ย่า จ้า จ้า เย้เย้ อยู่ไหนวะ มา อุ้ย นี่ ปักที่หัวเข่า ธนูปักที่หัวเข่า นะ ตาย ตายอย่างเท่อะ ตายอย่างมีเกียรตินะ คุณพี่ มา เฮ้ย ธนูแม่งดีกว่าเราอีก เอาใหม่ดิ ใช่เหรอ โหเอ้ย ที่แท้ธนูมันก็เหมือนกัน ทั้งสองอัน ผมทิ้งไว้นี่แหละ มันหนักตัวฮะ เราก็ขึ้นไปต่อนะฮะ โอเคนะฮะ ระหว่างรอผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับดันนี้นะฮะ รู้สึกว่าดันนี้จะเป็นดัน ของพวกโครงกระดูกนะฮะ และเป็นดันแรกที่เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ธาตุ Skyrim ฮะ ก่อนอื่นเราก็ลอบฆ่ามันก่อนนะ โดยที่ ปึ๊บ ยิง ธนูปักที่หัวเขา ธนูปักที่หัวเขา ธนู ปักที่หัวเขา เจ โดครับ โด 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 โดคิน โดคิน เขามาสิ มุดมาเด คนไทยแปล โอ้ ที่จริงมันไม่ได้แปลหรอกครับ เสียงมันเพี้ยน นี่คือที่มาของเพลงเป็ดพะโล้ ได้เงินได้นี่ แล้วก็เพชรเอาไปทำอะไรไม่รู้ level up แล้วฮะ เราสามารถกดปุ่ม ปุ่มอะไรวะ เดี๋ยว ผมดูก่อน ปุ่ม ตัวที่ว่ามันมี question mark แล้วก็ slash ไปทางซ้าย ตัวฝอฝาแล้วกันนะ ภาษาไทยตัวฝอฝา ปุ่มนั้นนะสามารถอัพได้ เราจะเป็นสายถึกนะฮะ เป็นอาชีพ Archer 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 before you write one hand เราไม่ขอ นั้นเราเป็น heavy heavy ก่อนแล้วกัน ใช่แบบว่าใช่ดันหุ่น ไอ้พวกโครงกระดูกเปล่าวะผมก็จำไม่ได้แล้วครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่ขอพูดแล้วกันมันคงไม่ใช่หรอกมั้ง นะ แต่ก็เดินตามทางที่ผมเดินนะฮะ รับรองว่าถูก ชัวร์ และอย่าลืมเก็บของแถวๆตัวนะฮะเพราะว่า มันจะมีของพวก เกี่ยวกับเลือด หรืออะไรประมาณนี้ นะ ตรงนี้เอ้ย ธนูปักที่ตูด เอาเหี้ยตายเลยเหรอวะ เฮ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไร อ๋อมันโดนกับดักตายฮะมันโง่ครับ เอาแล้วเราเอา นี่ฮะ ที่จริงเราจะต้องทำเป็น นี่ เฮ้ยไม่ใช่